สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนดูหนังเรื่อง Paranoid Agent กันนะครับ หนังเปิดเรื่องมาด้วยการให้คนดูอย่างเราได้เห็นกับภาพความวุ่นวายในเมืองใหญ่ที่มีผู้คนมากมายเดินสวนกันพัลวัน โดยส่วนใหญ่ก็มักจะเอาแต่ก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือหรือไม่ก็คุยเรื่องงาน โดยที่สีหน้าของพวกเขานั้นเต็มไปด้วยความอึดอัดและเบื่อหน่าย ก่อนที่ตัวหนังจะได้เผยประโยคเปิดฉากที่เป็นโครงเรื่องทั้งหมดให้เราได้เห็น ว่าฉันไม่ผิด อย่ามาโทษฉัน และฉันจะไม่ไว้ใจใครอีกแล้ว หลังจากนั้นตัวหนังจะได้ตัดภาพมาให้เราได้รู้จักกับซากิจัง นักออกแบบตัวการ์ตูนชื่อดังที่ประสบความสำเร็จจากการสร้างตัวการ์ตูนที่มีชื่อว่ามารุมิจนโด่งดัง ซึ่งความสำเร็จในครั้งนั้น มันก็ทำให้ซากิจังเธอต้องแบกรับกับความคาดหวัง จากเหล่าผู้คนที่รอให้เธอสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ โดยมีความกดดันจากเวลาอันจำกัดคอยไล่หลังเธออยู่ ซ้ำร้ายไปกว่านั้นด้วยความที่ซากิจังเธอประสบความสำเร็จได้ตั้งแต่อายุยังน้อย มันจึงทำให้เธอตกไปเป็นเป้านินทาของเหล่าเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆในออฟฟิศกระทั่งตกดึกในคืนนั้นเอง ขณะที่ซากิจังเธอกำลังเดินกลับบ้านอยู่นั้น ระหว่างทางเธอก็ได้เผอิญไปพบกับยายเฒ่าท่าทางน่ากลัวคนหนึ่งที่กำลังคุ้ยกองขยะอยู่ ซึ่งด้วยบรรยากาศอันไม่ชอบมาพากล ซากิจังเธอจึงได้รีบเดินหนีจากยายเฒ่าคนนั้นไป แต่ทว่าพอซากิจังเธอได้เหลียวกลับมาอีกที ยายเฒ่าน่ากลัวคนนั้นเธอก็ได้หายไปแล้ว และเหลือทิ้งไว้แค่เพียงเงามืดที่กำลังคลืบคลานเข้ามาหาเธออย่างรวดเร็ว ซึ่งทันทีที่ซากิจังเธอเห็นแบบนั้นเข้า เธอก็ได้วิ่งเตลิดหนีไปด้วยความลนลาน ก่อนที่เธอนั้นจะได้ไปพบเข้ากับเงาปริศนาของชายคนหนึ่งที่ปรากฏออกมาเงื้อไม้ฟาดใส่เธอเข้าอย่างจังจนหมดสติไป หลังจากนั้นในเช้าวันรุ่งขึ้น เหตุการณ์ที่ซากิจังเธอถูกทำร้ายเมื่อคืนมันก็ได้กลายไปเป็นข่าวใหญ่ที่แพร่สะพัดออกไปทั่วทั้งญี่ปุ่น โดยสองตำรวจที่ได้เข้ามารับทำคดีที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นั้น เขาก็คือสารวัตรอาคาริและนักสืบหนุ่มมานิวะ แต่ทว่าด้วยความที่ซากิจังเธอยังคงช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่หาย จึงทำให้เธอให้เบาะแสอะไรกับพวกตำรวจไปไม่ได้มากนัก นอกจากภาพที่จิตใต้สำนึกของเธอได้แต่งแต้มขึ้นมาเอง ว่าคนร้ายนั้นมีรูปร่างที่เล็กคล้ายกับเด็กประถม และอาวุธที่ใช้ก่อเหตุก็คือไม้เบสบอลเหล็กขนาดใหญ่ ซึ่งพวกตำรวจก็ไม่ได้ปักใจเชื่อในคำให้การของซากิจังเลยแม้แต่น้อย เพราะพวกเขาคิดว่าซากิจังเธออาจจะกุเรื่องทั้งหมดขึ้นมาเองก็เป็นได้ หลังจากนั้นตัวหนังจะได้ตัดภาพมาให้เราเห็นกับคาวาสึนักข่าวสายซุบซิบที่กำลังประสบกับปัญหาถูกทวงหนี้อย่างหนัก ก่อนที่เขาจะได้เผอิญไปพบเข้ากับสารวัตรอาคาริและมานิวะที่เพิ่งสอบปากคำซากิจังเสร็จ คาวาสึเขาจึงได้ฉวยโอกาสนั้นพยายามหลอกถามพวกเขาถึงเรื่องเหยื่อที่ถูกทำร้าย ซึ่งก็แน่นอนว่าตำรวจน้ำดีอย่างอาคาริและมานิวะพวกเขาไม่มีทางปล่อยข้อมูลของเหยื่อให้รั่วไหลอย่างแน่นอนไอ้เจ้าคาวาสึจอมเจ้าเล่ห์มันจึงได้ออกอุบายหลอกถามกับนางพยาบาล จนมันสามารถเจาะข้อมูลของซากิจังและลุดหน้าไปเก็บข้อมูลส่วนตัวที่ออฟฟิศของเธอได้สำเร็จโดยในเวลาเดียวกันนั้นเอง พวกสื่อที่ยังคงตีแผ่เรื่องของซากิจังกันอย่างคลึกโครม พวกเขาก็ได้รายงานถึงความคืบหน้าทางคดี ว่าผู้ก่อเหตุที่ทำร้ายซากิจังเป็นแค่เพียงเด็กประถม ซึ่งข่าวที่ออกมามันก็ทำให้พวกผู้ใหญ่เริ่มกล่าวโทษว่าเหล่าเด็กรุ่นใหม่นั้นมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าว เพราะไม่รู้จักแยกแยะระหว่างโลกความจริงออกจากโลกเสมือนหรือเกม ซึ่งบทวิเคราะห์นั้นมันก็ได้กลายไปเป็น Talk of the Town ที่ผู้คนต่างให้ความสนใจและพากันมาแสดงความคิดเห็นต่างๆนานา เพราะในความคิดของพวกเด็กๆ พวกเขารู้ดี ว่าการที่จะระบายความรุนแรงแบบนั้นมันก็ทำได้แค่เพียงในเกมเท่านั้น ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นเองทางสารวัตรอาคาริและมานิวะพวกเขาก็ได้ไปพบเข้ากับเบาะแสอันชวนสงสัยถึงเรื่องของยายเฒ่าคนไร้บ้านท่าทางน่ากลัวคนหนึ่งที่มีรูปร่างแลดูคล้ายกับเด็กประถมแต่ทว่าพอเมื่อสารวัตรอาคาริและมานิวะพวกเขาได้ลงพื้นที่เพื่อไปสืบหาเบาะแสพวกเขาก็ดันมาพบเข้ากับไอ้เจ้าคาวาสึที่แอบมาสืบหาข้อมูลก่อนแล้วและเท่าที่ไอ้เจ้าคาวาสึมันรู้หลังจากที่เกิดเหตุยายเฒ่าที่อยู่ที่นี่เธอก็ได้หายตัวไปในทันทีซึ่งมันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพวกสื่อและคนอื่นๆถึงให้ความสนใจกับข้อสันนิษฐานโคมลอยเกี่ยวกับเจ้าเด็กประถมนั่นนักทั้งที่ยายเฒ่าคนนี้เธอคือคนที่น่าสงสัยมากที่สุดแต่ทว่าถึงแม้ข้อมูลของไอ้เจ้าคาวาสึมันจะมีประโยชน์แต่สารวัตรอาคาริและมานิวะพวกเขากลับไม่ได้ชอบใจในสิ่งที่มันทำเลยแม้แต่น้อยเพราะพวกเขามองว่ามันรั้งมีแต่จะคอยขัดแข้งขัดขาพวกเขาเสียมากกว่าตัดสลับมาที่ทางด้านของซากิจังหลังจากที่เธอออกมาจากโรงพยาบาลแล้วนั้นเธอก็ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ในแฟนเพจของตัวเองที่เหล่าแฟนคลับของเธอนั้นได้พากันมาให้กำลังใจเธออย่างคับคั่งซึ่งมันช่างแตกต่างจากคอมเมนต์ช่วงท้ายๆที่ซากิจังเธอถูกกล่าวหาว่าหิวแสงและกุเรื่องทั้งหมดขึ้นมาเพื่อเรียกร้องความสนใจให้ตัวเองเป็นกระแสจนมันได้เกิดเป็นดราม่าที่เปิดพื้นที่ให้คนแปลกหน้ามากมายสามารถใช้คำหยาบคายด่าทอซากิจังได้อย่างสนุกอารมณ์ซึ่งนั่นมันก็เล่นทำเอาซากิจังเธอถึงกับนั่งซึมพูดอะไรไม่ออกแต่ทว่าทันใดนั้นเองจู่ๆเจ้ามารุมิตุ๊กตาลูกรักที่เป็นผลงานแจ้งเกิดของเธอมันก็ได้เดินเข้ามาพูดปลอบใจให้ซากิจังเธอไม่ต้องคิดมากหรือไปให้ค่ากับคำพูดแย่ๆของพวกคนเหล่านั้นเพราะคนพวกนั้นก็แค่อิจฉาซากิจังที่แตกต่างจากคนอื่นก็เท่านั้นแต่ถึงกระนั้นเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้ซากิจังเธอสับสนเป็นอย่างมากว่าทำไมคนอื่นๆต้องอิจฉาเธอด้วยทั้งๆที่เธอเองก็เป็นแค่เพียงคนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นซึ่งในตอนนี้เองมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้กลไกป้องกันตัวทางจิตของซากิจังเริ่มทำงานเพราะถึงแม้ซากิจังเธอจะบอกว่าตัวเองก็เป็นแค่เพียงคนธรรมดาเหมือนกับคนอื่นแต่กระแสทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้จิตใต้สำนึกของเธอเห็นได้อย่างเด่นชัดว่าเธอนั้นคือคนสำคัญและพิเศษมากพอที่จะตกเป็นเป้าให้ใครหลายคนเข้ามาหาก่อนที่เจ้าตุ๊กตามาโรมิอันเป็นจิตใต้สำนึกของเธอมันจะได้ฉาบทุกสิ่งอย่างนั้นด้วยกลไกการกล่าวโทษว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความผิดของซากิจังเลยแม้แต่น้อย หลังจากนั้นในเช้าวันรุ่งขึ้นไอ้เจ้าคาวาสึที่หิวข่าวจนตัวสั่นมันก็สามารถนัดสัมภาษณ์ซากิจังได้สำเร็จซึ่งมันก็หยิบยกนำเอาข้อมูลที่มันมียิงคำถามใส่ซากิจังอย่างไม่ไว้หน้าทั้งเรื่องยายเฒ่าคนไร้บ้านที่อาจจะเป็นคนร้ายตัวจริงเรื่องเพื่อนร่วมงานที่เหม็นหน้าซากิจังหรือแม้แต่เรื่องความสำเร็จและชื่อเสียงที่ซากิจังเธอได้มาโดยไม่คาดฝันจนมันทำให้เธอต้องมาตกอยู่ในวงล้อมแห่งความอิจฉาและความคาดหวังที่ยิ่งใหญ่ซึ่งไอ้เจ้าคาวาสึมันต้องการที่จะบีบให้ซากิจังเธอสติแตกและบอกความจริงออกมาว่าแท้จริงแล้วคนร้ายที่ทำร้ายเธอนั้นมันมีตัวตนอยู่จริงๆหรือเปล่าหรือเรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแค่เพียงบทละครที่ซากิจังเธอสร้างขึ้นมาเท่านั้นแต่ทว่าในขณะที่ซากิจังเธอกำลังถูกไล่ต้อนให้จนมุมอยู่นั้นจู่ๆมันก็ได้มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งไถโรลเลอร์เบลดผ่านมาพอดีซึ่งมันก็ทำให้ซากิจังเธอจำอะไรบางอย่างได้ขึ้นมาและได้นำข้อมูลนั้นไปให้การกับสารวัตรอาคาริและมานิวะว่าคนร้ายที่ทำร้ายเธอนั้นมันใส่โรลเลอร์เบลดสีเหลืองซึ่งทันทีที่เบาะแสของคนร้ายมันได้แพร่สะพัดเข้าไปในสังคมมากขึ้นเรื่อยๆเหล่าผู้คนที่ให้ความสนใจพวกเขาต่างก็พากันช่วยประติดประต่อภาพคนร้ายให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นพร้อมกับได้ตั้งชื่อให้มันว่าโชเนนแบท หลังจากนั้นตกดึกในคืนเดียวกันเมื่อซากิจังเธอกลับมาถึงที่อพาร์ตเมนต์เธอก็ได้พบกับไอ้เจ้าคาวาสึที่มาดักรอเธออยู่ซึ่งด้วยความที่ซากิจังเธอไม่อยากจะเสวนาอะไรกับมันอีกแล้วเธอจึงได้เดินหนีมันออกมาแถวละแวกบ้านแต่ถึงกระนั้นไอ้เจ้าคาวาสึที่กัดไม่ยอมปล่อยมันก็เอาแต่เดินตามเธออยู่ห่างๆพร้อมกับได้โยนคำถามหนักๆใส่ซากิจังเป็นระยะระยะกระทั่งในขณะที่ไอ้เจ้าคาวาสึมันไม่ทันได้ระวังตัวอยู่นั้นจู่ๆโชเนนแบทมันก็ได้โผล่ออกมาฟาดหัวไอ้เจ้าคาวาสึเข้าอย่างจังก่อนที่มันนั้นจะได้เคลื่อนมายืนอยู่ตรงหน้าของซากิจังให้เธอได้เห็นมันอย่างชัดเจนว่ารูปร่างของมันนั้นล้วนเป็นไปตามเสียงเล่าลือของผู้คนในสังคมที่พูดถึงมันทุกประการ หลังจากนั้นตัวหนังจะได้ตัดสลับมาให้เราพบกับไทระยูอิจิเด็กประถมสุดป๊อปผู้เป็นหนึ่งในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือกีฬาแถมเขายังมีหน้าตาที่หล่อเหลากระแทกใจสาวๆทุกคนอีกด้วยกระทั่งในเช้าวันหนึ่งขณะที่อิจิเขากำลังไถโรลเลอร์เบลดเช็คเรตติ้งของตัวเองเหมือนอย่างเช่นเคยอยู่นั้นเขาก็ได้พบว่ามันมีอะไรบางอย่างที่แปลกไปเมื่อทุกคนต่างพากันทำท่าทีหมางเมินใส่เขาหนำซ้ำพอเมื่ออิจิเขามาถึงที่โรงเรียนเขาก็ได้พบกับข้อความที่กล่าวหาว่าเขานั้นคือคนร้ายที่มีชื่อว่าโชเนนแบทซึ่งเหตุที่ทำให้มันเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นเพราะรูปพรรณสันฐานของโชเนนแบทที่พวกสื่อได้ประโคมข่าวออกมามันตรงกับลักษณะของอิจิทั้งหมดและด้วยความที่ในตอนนี้อิจิเขากำลังลงสมัครเป็นประธานนักเรียนเขาจึงเริ่มสงสัยว่าคนที่ปล่อยข่าวลือแปลกๆเกี่ยวกับเขาออกไปมันจะต้องเป็นเจ้าหมูตอนอุชิยาม่าโชโกะเด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอย่างแน่นอนเพราะด้วยความที่โชโกะเขาเป็นคู่แข่งในการลงสมัครเป็นประธานนักเรียนที่มีคุณสมบัติเทียบกับอิจิไม่ได้เลยแม้แต่น้อยมันจึงอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเลือกที่จะใช้วิธีสกปรกเพื่อทำลายคะแนนเสียงของอิจิก็เป็นได้แถมพอเมื่ออิจิเขาได้เดินเข้าไปในห้องเรียนเขาก็ได้พบกับโต๊ะของตัวเองที่ถูกละเลงไปด้วยถ้อยคำด่าทอต่างๆนานาซึ่งในขณะที่อิจิเขากำลังสับสนอยู่ท่ามกลางเสียงกระซิบนินทาของเพื่อนร่วมชั้นอยู่นั้นเขาก็ได้เหลือบไปเห็นกับไอ้เจ้าอ้วนโชโกะที่กำลังพูดคุยหัวเราะชอบใจอยู่กับกลุ่มเพื่อนซึ่งนั่นมันก็ทำให้อิจิเขาไม่สบอารมณ์เป็นอย่างมากและได้ปักใจเชื่อไปโดยปริยายว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันจะต้องเป็นฝีมือของไอ้เจ้าอ้วนโชโกะอย่างแน่นอนโดยในเวลาเดียวกันนั่นเองทางซากิจังเธอก็ถูกพวกตำรวจเรียกมาให้ปากคำอีกครั้งถึงเรื่องของคาวาสึที่ตกเป็นเหยื่อรายที่สองที่ถูกทำร้ายพอด้วยความที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันมันจึงทำให้คาวาสึเขามองเห็นตัวคนร้ายไม่ชัดและซากิจังเธอก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพวกตำรวจจึงคิดว่าบางทีคนร้ายอาจจะเป็นใครบางคนที่เธอรู้จักก็เป็นได้พวกเขาจึงอยากขอให้ซากิจังเธอลองสันนิษฐานดูว่าใครอาจจะเป็นคนร้ายได้บ้างแต่ไม่ว่าพวกตำรวจจะได้พยายามคาดคั้นถามซากิจังยังไงซากิจังเธอก็เอาแต่ปิดปากเงียบและไม่ยอมพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นเลยแม้แต่น้อยตัดสลับกลับมาที่ทางด้านของอีจิที่ถูกสื่อและข่าวลือทำลายชีวิตไปแล้วนั้นเมื่อเขาถูกเพื่อนๆทำเมินใส่เข้ามากๆและได้เห็นไอ้เจ้าอ้วนโชโกะที่กำลังช่วยเหลือคนอื่นๆอย่างร่าเริงมันก็ยิ่งทำให้อีจิเขาผูกใจเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆที่ในตอนนี้ไอ้เจ้าหมูตอนที่ด้อยกว่าเขาทุกทางมันกำลังเสวยสุขอยู่ในจุดที่เขาเคยอยู่ หลังจากนั้นเมื่ออีจิเขากลับมาถึงบ้านเขาก็ได้เอาเรื่องที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนไปเล่าให้ครูสอนพิเศษของเขาฟังซึ่งด้วยความที่คุณครูฮารุมิเธอเป็นคนน่ารักอ่อนโยนและใจดีเอามากๆเธอจึงเปรียบเสมือนเป็นโอเอซิสที่คอยหล่อเลี้ยงหัวใจให้กับอิจิอยู่เสมอกระทั่งพอเมื่ออิจิเขาทนกับสภาพที่เป็นอยู่ไม่ไหวอีกต่อไป ในเย็นวันหนึ่งเขาก็ได้เรียกให้โชโกะมาพบและได้ต่อว่าโชโกะต่างๆนานาจนเขาร้องไห้โฮถึงเรื่องที่อีจิเขาคิดว่าโชโกะเป็นคนปล่อยข่าวลือที่ทำให้เขาต้องเสียหายเพื่อลดคะแนนความนิยมของเขาในการเลือกประธานนักเรียนที่กำลังจะมาถึงซึ่งในทุกการกระทำที่อีจิเขากำลังทำอยู่นั้นมันก็ถูกใครบางคนแอบถ่ายรูปเอาไว้และได้เผยแพร่มันลงไปในโลกอินเทอร์เน็ตเพื่อประจานอิจิให้เขาต้องมัวหมองแต่ทว่าในขณะที่ทุกคนกำลังช็อกกับสิ่งที่เห็นอยู่นั้นจู่ๆโชโกะเขาก็ได้ลุกขึ้นมาพูดปกป้องอิจิว่าสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้มันเป็นแค่เพียงเรื่องเข้าใจผิดและในตอนนี้อิจิเขากำลังถูกใครบางคนกลั่นแกล้งเพื่อให้เขาถูกตัดสิทธิ์ในการเป็นผู้สมัครประธานนักเรียนแต่ทว่าการกระทำของโชโกะมันกลับไม่ได้ทำให้อิจิเขาสบายใจขึ้นมาเลยแม้แต่น้อยและมีแต่จะยิ่งทำให้อิจิเขาหวาดระแวงเหล่าเพื่อนๆรอบข้างมากขึ้นไปอีกเพราะเขามองไม่ออกเลยว่าในตอนนี้ใครกันแน่ที่เป็นมิตรหรือศัตรู หลังจากนั้นเหตุการณ์มันก็ยิ่งเลวร้ายลงไปเรื่อยๆ เมื่อเหล่าเพื่อนๆในโรงเรียนที่หมดศรัทธาในตัวอิจิได้พากันมาวาดภาพล้อเลียนอิจิในโปสเตอร์หาเสียงให้เขากลายไปเป็นโชเนนแบทซึ่งนั่นมันก็ทำให้ความเกลียดชังของอิจิเพิ่มพูนมากขึ้นโดยที่เขานั้นได้กล่าวโทษว่าเหตุที่ทำให้เรื่องทั้งหมดมันเป็นแบบนี้มันก็เป็นเพราะไอ้เจ้าหมูโสโครกโชโกะซึ่งด้วยความที่เรื่องของอิจิมันถูกพวกชาวบ้านลือกันสะพัดไปจนโด่งดังมันจึงทำให้ทางสารวัตรอาคาริและมานิวะพวกเขาต้องแวะไปสอบปากคำอิจิถึงที่โรงเรียนแต่สุดท้ายพวกเขาก็ไม่พบเบาะแสอะไรเลยแม้แต่น้อยหนำซ้ำพวกตำรวจยังถูกครูประจำชั้นของอิจิต่อว่าอีกด้วยถึงเรื่องที่พวกเขานั้นทำงานล่าช้าและยังจับตัวคนร้ายตัวจริงไม่ได้สักทีซึ่งเรื่องนี้มันส่งผลต่อชีวิตของอิจิเป็นอย่างมากเพราะในตอนนี้อิจิเขาถูกเด็กคนอื่นๆในโรงเรียนกลั่นแกล้งจนไม่เป็นอันเรียนกันแล้วแต่ทว่าในทางกลับกันอิจิเขากลับรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมากที่ในตอนนี้พวกตำรวจได้มายืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนร้ายซึ่งเขาอยากจะอาศัยใช้จังหวะนี้เรียกคะแนนนิยมของตัวเองคืนมาโดยการชวนเพื่อนๆทุกคนมาร่วมงานวันเกิดของเขาแต่ทว่าก็น่าเศร้าที่ผลลัพธ์มันไม่ได้เป็นไปในแบบที่เขาคิดเอาไว้เพราะในท้ายที่สุดแล้วอิจิเขาก็ต้องฉลองงานวันเกิดอยู่คนเดียว หลังจากนั้นในเย็นวันหนึ่งขณะที่อิจิเขากำลังเดินกลับบ้านอย่างหงอยเหงาอยู่นั้นระหว่างทางเขาก็ได้เผอิญไปพบกับโชโกะเข้าซึ่งโชโกะเขาก็ได้อาศัยใช้จังหวะนั้นเล่าเรื่องของตัวเองให้อิจิฟังว่าในตอนที่เขาอยู่ที่โรงเรียนเก่านั้นเขาที่ตัวอ้วนอุ้ยอ้ายมักจะถูกเพื่อนๆล้อเลียนและกลั่นแกล้งอยู่เสมอมันจึงทำให้เขาเข้าใจความรู้สึกในตอนนี้ของอิจิเป็นอย่างดีแต่ทว่าคำปลอบใจเหล่านั้นของโชโกะมันกลับทำให้อิจิเขาไม่ชอบใจเป็นอย่างมากที่โชโกะเอาเขาไปเหมารวมกับพวกขี้แพ้อย่างตัวเองอิจิเขาจึงได้แต่ภาวนาขอให้โชเนนแบทตัวจริงโผล่ออกมาจัดการกับไอ้เจ้าโชโกะซะเพื่อที่ว่าเขาจะได้ชีวิตสุด perfect ของตัวเองกลับคืนมาซึ่งในขณะที่อิจิเขากำลังเหม่อลอยฝันกลางวันอยู่นั้นจู่ๆโชเนนแบทตัวจริงมันก็ได้โผล่ออกมาซัดโชโกะเข้าอย่างจังจนเขาล้มลงพร้อมกับได้หันมาแสยะยิ้มแบบเดียวกับที่อิจิเขาชอบทำก่อนที่มันนั้นจะได้เลือนหายไปอย่างช้าๆหลังจากนั้นในเช้าวันรุ่งขึ้นพวกสื่อก็ได้เล่นข่าวกันอย่างคลึกโครมถึงเรื่องของโชเนนแบทที่ออกอาละวาดทำร้ายผู้คนติดต่อกันหลายรายโดยที่ตำรวจไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นมันก็ทำให้จิตใจของอิจิบอบช้ำเป็นอย่างมากจนเขาเอาแต่ขังตัวเองอยู่ในห้องนั่งดูภาพวิดีโอเเก่าๆในตอนที่ชีวิตของเขานั้นยังคงรุ่งโรจน์ซ้ำร้ายไปกว่านั้นอาการหวาดระแวงผู้คนรอบข้างของเขามันก็ยิ่งหนักมากขึ้นเรื่อยๆเพราะด้วยความที่อิจิเขาเป็นคนเดียวที่อยู่ในที่เกิดเหตุในวันนั้นและใครๆต่างก็รู้ว่าเขาเกลียดเจ้าหมูตอนโชโกะซึ่งเขาคิดว่าถ้าหากเขาไปโรงเรียนแล้วก็เขาจะต้องถูกเพื่อนๆกล่าวหาว่าเป็นคนร้ายอย่างแน่นอนกระทั่งพอเมื่ออิจิเขาคิดฟุ้งซ่านไปจนสติแตกเขาก็เห็นภาพหลอนของผู้คนมากมายที่ได้พากันมาชี้หน้าด่าทอและตัดสินว่าเขาคือโชเนนแบทเหมือนอย่างที่เขากลัวแต่ทว่าทันใดนั้นเองจู่ๆโชเนนแบทตัวจริงมันก็ได้โผล่ออกมาซัดอิจิจนเขาหมดสติลง หลังจากนั้นตัวหนังจะได้ตัดสลับมาให้เราเห็นกับชีวิตของมาเรียหญิงบริการขายโลกีที่ซึ่งเป็นพาชีวิตในอีกมุมหนึ่งของฮารุมิคุณครูสอนพิเศษของอิจิซึ่งด้วยความที่ฮารุมิเธอใช้ชีวิตแบบมีสองบุคลิกในตัวและพวกเธอทั้งสองก็ติดต่อสื่อสารกันผ่านทางเครื่องตอบรับข้อความมันจึงทำให้ในบางครั้งฮารุมิเธอรู้สึกสับสนเป็นอย่างมากว่าใครกันแน่คือตัวตนที่แท้จริงของเธอและสถานที่แห่งไหนคือที่ที่เธอควรอยู่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นชีวิตใน part ของฮารุมิเธอเองก็มีแฟนที่กำลังจะแต่งงานด้วยแล้วซึ่งเธออยากที่จะรีบยุติเรื่องวุ่นวายทั้งหมดนี้ให้ได้โดยเร็วและพอกับการใช้ชีวิตเสเพลแบบมาเรียสักทีฮารุมิเธอจึงได้ตกลงกับมาเรียและได้ใช้ให้เธอโทรไปลาออกกับเอเย่นที่เธอรับงานอยู่พร้อมกับได้โละข้าวของเครื่องใช้ทั้งหมดของมาเรียทิ้งเพื่อที่ว่าเธอจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ใน part ของฮารุมิได้อย่างเต็มที่กับแฟนหนุ่มของเธอแต่ทว่าเรื่องราวทั้งหมดมันกลับไม่ได้จบลงง่ายๆแบบนั้นเพราะในท้ายที่สุดแล้วมาเรียเธอก็ยังคงตามรังควานชีวิตของฮารุมิอย่างไม่หยุดหย่อนและถึงแม้ฮารุมิเธอจะได้เอาเรื่องนี้ไปลองปรึกษากับจิตแพทย์ของเธอดูแล้วแต่มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยแม้แต่น้อยหนำซ้ำมาเรียเธอยังได้ใช้เรือนร่างของฮารุมิที่กำลังจะแต่งงานออกไปรับงานสนองตัณหาเหล่าเสี่ยบ้ากามทุกคืนซึ่งไม่ว่าฮารุมิเธอจะพยายามลบตัวตนของมาเรียยังไงแต่ทุกครั้งมาเรียเธอก็จะสามารถกลับมาได้อยู่เสมอ หลังจากนั้นในเช้าวันหนึ่งขณะที่ฮารุมิเธอได้แวะมาเยี่ยมอิจิที่โรงพยาบาลนั้นอิจิเขาก็ได้พูดระบายให้ฮารุมิฟังว่าเขานั้นรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมากที่เขาถูกโชเนนแบททำร้ายเพราะมันทำให้เขาพ้นจากการตกเป็นผู้ต้องสงสัยและคนอื่นๆก็จะได้หยุดนินทาว่าร้ายเขาสักทีกระทั่งตกดึกในคืนนั้นเองเมื่อฮารุมิและมาเรียพวกเธอทนต่อสภาพที่เป็นอยู่ไม่ไหวอีกต่อไปพวกเธอทั้งสองก็ได้ยื้อยุดเข้าต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงเอาร่างกายมาเป็นของตัวเองแต่ทว่าในขณะที่พวกเธอทั้งสองกำลังซัดกันนัวอยู่นั้นจู่ๆโชเนนแบทมันก็ได้โผล่ออกมาเงื้อไม้เบสบอลฟาดฮารุมิเข้าอย่างจังกระทั่งพอเมื่อฮารุมิเธอรู้สึกตัวตื่นขึ้นเธอก็ได้พบว่ามาเรียได้หายไปแล้วซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดมันทำให้สารวัตรอาคาริและมานิวะสับสนเป็นอย่างมากเพราะนอกเหนือจากโชโกะแล้วเหล่าเหยื่อที่เหลืออีกสี่คนพวกเขาดูเหมือนจะผ่อนคลายมากขึ้นหลังจากที่ถูกโชเนนแบททำร้ายแถมในตอนนี้พวกเขายังไม่สามารถหาจุดร่วมในคดีที่เกิดขึ้นได้อีก หลังจากนั้นในเช้าวันถัดมาสื่อใหญ่ทุกช่องพวกเขาก็ได้รายงานถึงข่าวดีที่ในตอนนี้พวกตำรวจสามารถจับตัวโชเนนแบทได้แล้วซึ่งคนที่เป็นคนจับตัวโชเนนแบทได้นั้นเขาก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีชื่อว่ามาซามิฮิรุคาวะแต่ทว่าก่อนที่ตัวหนังจะเฉลยอะไรให้เราได้รู้จู่ๆเจ้ามารุมิที่เป็นจิตใต้สำนึกของซากิจังมันก็ดันมาปิดทีวีไปเสียก่อนโดยชายที่มีชื่อว่าฮิรุคาวะนั้นเขาเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยและเพื่อนสนิทที่สารวัตรอาคาริเขามักจะเล่าความคืบหน้าของคดีโชเนนแบทให้เขาฟังอยู่เสมอโดยที่สารวัตรอาคาริเขาไม่ทันได้รู้ตัวเลยว่าฮิรุคาวะเขาทำงานอยู่กับพวกยากุซ่าที่เป็นต้นสังกัดของมาเรียหนำซ้ำฮิรุคาวะเขายังเป็นลูกค้าประจำของเธออีกด้วยซึ่งเหตุที่ทำให้ฮิรุคาวะเขาเลือกที่จะเดินในเส้นทางสีเทานั้นมันก็เป็นเพราะเขาอยากที่จะหาเงินให้ได้ครั้งละม มากๆเพื่อนำมันมาเติมเต็มชีวิตให้สมบูรณ์ในฐานะลูกผู้ชายที่ดีคนหนึ่งที่จะสามารถดูแลให้ลูกเมียของเขาได้อยู่อย่างสุขสบายในบ้านหลังโตที่เขากำลังปลูกแต่ทว่าฝันหวานเหล่านั้นของเขาก็ต้องมาพังทลายลงเมื่อตกดึกในคืนหนึ่งฮิรุคาวะเขาถูกหัวหน้าใหญ่ของพวกยากุซ่าเรียกไปคุยเพื่อขูดรีดให้เขาต้องไปหาเงินมาให้กับแก๊งเป็นจำนวนหนึ่งสองล้านเยนภายในสามวันและด้วยเหตุนี้เองในทุกค่ำคืนฮิรุคาวะเขาจึงตัดสินใจที่จะสวมหน้ากากออกไปปล้นเหล่าชาวบ้านแต่ไม่ว่าฮิรุคาวะเขาจะสามารถหาเงินมาได้มากแค่ไหนมันก็ไม่พอที่จะทำให้พวกยากุซ่าพอใจได้เลยแม้แต่น้อยซึ่งพอเมื่อฮิรุคาวะเขาถูกบีบคั้นให้จนตรอกมากขึ้นเรื่อยๆเขาที่ทนไม่ไหวก็ได้ภาวนาขอให้ใครสักคนมาช่วยปลดปล่อยเขาออกจากเรื่องวุ่นๆทั้งหมดนี้ทีหลังสิ้นประโยคนั้นของฮิรุคาวะโชเนนแบทมันก็ได้ปรากฏตัวออกมาใช้ไม้ฟาดเข้าไปที่หัวของเขาเข้าอย่างจังแต่ทว่าด้วยความที่ฮิรุคาวะเขาเป็นคนหัวแข็งจึงทำให้เขาไม่ได้สลบหลังถูกทำร้ายเหมือนกับเหยื่อรายอื่นๆพร้อมกับได้วิ่งเข้าไปอัดไอ้เจ้าโชเนนแบทจนมันสิ้นสภาพและนำมาซึ่งการจับกุมก่อนที่เรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้นมันจะได้กลายไปเป็นข่าวใหญ่ที่สร้างความตื่นตกใจให้แก่เหล่าผู้คนซึ่งก็แน่นอนว่าคนที่ได้รับหน้าที่ให้มาสอบสวนไอ้เจ้าโชเนนแบทคนร้ายใจโหดในครั้งนี้นั้นพวกเขาก็คือสารวัตรอาคาริและมานิวะที่รับผิดชอบทำคดีนี้อยู่โดยตลอดระยะเวลาที่ตัวหนังได้ดำเนินเรื่องมาจนถึงจุดนี้เราจะเห็นได้ว่าทุกครั้งโชเนนแบทมันมักจะโผล่ออกมาได้ถูกที่ถูกเวลาอยู่เสมอเมื่อมีใครสักคนหนึ่งเกิดอาการพารานอยหรือถูกบีบคั้นไล่ต้อนให้จนตรอกโดยเริ่มจากเหยื่อรายแรกอย่างซากิจังที่เริ่มเกิดอาการหวาดระแวงจากความสำเร็จและความคาดหวังที่เธอต้องออกแบบตัวละครตัวใหม่ให้ได้ดังยิ่งกว่าเดิมภายในเวลาอันกระชั้นชิดก่อนที่โชเนนแบทมันจะได้โผล่ออกมาทำร้ายเธอต่อมาก็คาวาสึเหยื่อรายที่สองที่กำลังเป็นหนี้หัวโตและต้องหวาดระแวงกับการดิ้นรนในการหาเลี้ยงปากท้องเพื่อให้ตัวเองยังมีชีวิตรอดอยู่ไปวันต่อวันส่วนโชโกะที่เป็นเหยื่อรายที่สามนั้นดูเหมือนว่าเขาจะเป็นกรณียกเว้นเพราะจากคำพูดของเหล่าตำรวจดูเหมือนว่าโชโกะเขาจะเป็นคนเดียวที่ไม่ได้รู้สึกดีเลยแม้แต่น้อยหลังจากที่ถูกโชเนนแบททำร้ายซึ่งแตกต่างจากอีจิที่ถูกความหวาดระแวงจากผู้คนรอบข้างกัดกินส่วนทางด้านของคุณครูฮารุมิเธอก็หวาดระแวงในอีกหนึ่งตัวตนของตัวเองที่ไม่ว่าเธอจะพยายามยังไงแต่เธอก็ไม่สามารถลบมาเรียให้หายไปได้สักทีและเหยื่อคนสุดท้ายก็คือฮิรุคาวะที่หวาดระแวงตัวเองในยามเมื่อถึงคราวจนตรอกและหนังเรื่อง Paranoid Agent Volume หนึ่งก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้หากข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนผมต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหรือเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยและขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ